การที่มือชาจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องดี มันกำลังบอกคุณว่าเส้นเลือดของคุณอาจมีการอุดตัน อย่ามองข้ามสิ่งนี้เด็ดขาด รอจนกระทั่งเป็นหนักแล้วค่อยเสียใจจะสายเกินไป นี่คือผลิตภัณฑ์น้ำมันคริลล์จากแอนตาร์กติกาที่ทุกคนที่มีปัญหาเส้นเลือดอุดตันตามหา มันถูกเรียกว่าเป็นนักทำความสะอาดเส้นเลือด คุณไม่จำเป็นต้องกินเยอะ เพราะว่ามันได้ผลเร็วจริง ๆ เม็ดเล็ก ๆ เพียง 1 เม็ดก็สามารถช่วยให้หัวใจ สมอง เส้นเลือด และทั้งร่างกายโล่งขึ้นได้ เมื่อร่างกายคุณเบาขึ้นแล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องกินอีกต่อไป
ฉันเป็นเจ้าของน้ำมันคริลล์แอนตาร์กติก ถ้าหากว่าน้ำมันคริลล์ขวดนี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเส้นเลือดอุดตันของคุณ และไม่ได้ช่วยให้คุณห่างไกลจากหัวใจวายหรือสมองวาย ฉันจะยอมเป็นพี่เลี้ยงเด็กฟรีให้คุณ 1 ปี นี่แหละคือสิ่งที่ใครๆ ที่มีปัญหาเส้นเลือดอุดตันต่างตามหา
นี่คือเส้นเลือดหลังจากทานน้ำมันคริลล์วันแรก นี่คือเส้นเลือดหลังจากทานวันที่ 2 นี่คือเส้นเลือดหลังจากทานครบสัปดาห์หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณไม่ควรกินเยอะ ฉันกลัวว่าหลังใช้แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ นี่คือสิ่งที่คนมีปัญหาเส้นเลือดอุดตันตามหา คุณไม่จำเป็นต้องกินเยอะ แค่วันละเม็ดก็พอ วันนี้โรงงานไม่ได้คิดจะขาย เอาออกมา 10,000 ขวดเพื่อแจกฟรีให้คุณ พูดแล้วคุณคงไม่เชื่อ เมื่อวานฉันกินน้ำมันคริลล์ไปเม็ดหนึ่ง วันนี้มือฉันไม่ชาแล้ว หัวไม่มึนแล้ว แถมหน้าอกไม่อึดอัดแล้วด้วย นี่คือสิ่งที่คนมีปัญหาเส้นเลือดตามหา ถ้าคุณมือเท้าชา มึนหัว ปวดหัว อ่อนแรง กิน 1 เม็ด แขนขาล้าเดินลำบาก กิน 1 เม็ด ใจสั่นวิตกหน้าอกเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับ กิน 1 เม็ด แต่ละเม็ดมีโอเมก้า 3 ถึง 95% คุณสามารถค้นหาประโยชน์ของโอเมก้า 3 ได้เอง ไม่เพียงแค่ช่วยหัวใจสมองเส้นเลือดและทั้งร่างกาย แต่ยังดีต่อสายตาและความจำของเราด้วย 1 ขวดมี 60 เม็ด ผลดีหรือไม่ไม่ต้องพูดมาก กินเสร็จ 5 นาทีจะรู้สึกได้ วันนี้ที่นี่ ให้คุณลองใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน เมื่อคุณรู้สึกว่าการอุดตันบรรเทาลงแล้วค่อยจ่าย เมื่อมือเท้าคุณหายชาแล้วค่อยจ่าย เมื่อคุณไม่ใจสั่นแล้วค่อยจ่าย เมื่อคุณนอนหลับสนิทแล้วค่อยจ่าย หลังอาหารทุกวันให้รับประทาน 1 เม็ดกับน้ำอุ่น จะช่วยขจัดสิ่งอุดตันจากภายในสู่ภายนอก ยิ่งปัญหาเส้นเลือดคุณหนักมาก ผลลัพธ์จะยิ่งชัดเจน ไม่ต้องพูดเยอะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างและซื้อสัก 2-3 ขวด เส้นเลือดโล่งมือเท้าไวขึ้น คุณจะกลับมาขอบคุณฉันแน่นอน แต่ละเม็ดเต็มไปด้วยสารสกัดจากคริลล์สด เม็ดเล็กๆ สามารถช่วยเส้นเลือดได้อย่างดี ถ้าคุณพอใจแล้วก็ไม่ต้องใช้ต่อ ใช้เยอะเกินไปก็เปลือง แต่ละขวดมีรหัสป้องกันปลอม บริการหลังการขายดีเยี่ยม รองรับการทดลองใช้ฟรี 7 วัน และยังมีประกันค่าขนส่งด้วย สำคัญที่สุดคือราคาวันนี้คุ้มค่าจริงๆ จำนวนจำกัด รีบเปิดลิงก์ด้านล่างและซื้อทันที มือช้าอาจพลาดโอกาสได้
ดูผู้ชายวัย 40 ปีคนนี้ เมื่อภรรยาเขาไปทำงานต่างประเทศ เขาแอบลองใช้สิ่งเล็กๆ จากรัสเซียนี้ หลังจากลองแล้ว เขาเสียใจที่ไม่ได้ซื้อมาก่อนหน้านี้ มีคำพูดที่ว่ายิ่งไขมันในเลือดสะอาด ยิ่งรู้สึกสบาย
หากคุณรู้สึกชาหรือเจ็บที่มือและเท้าบ่อยๆ ลองดูสิ หากคุณรู้สึกง่วงเหงาหาวนอน ไม่สามารถตื่นเต็มที่ลองดูสิ หากตาคุณแห้ง มองไม่ชัดลองดูสิ หากคุณขี้ลืมจำอะไรไม่ได้ ลองดูสิ หากศีรษะของคุณรู้สึกหนัก เหนื่อยง่าย ลองดูสิ
ไม่ว่าคุณจะรู้สึกชาหรือไม่ เดินไม่มั่นคง หรือมองไม่ชัด ใช้วิธีของฉัน จำไว้ว่าหากพอใจ อย่าใช้ซ้ำ
หากหลอดเลือดอุดตันลองดูสิ หากเป็นตะคริวง่าย ลองดูสิ เวียนหัวและปวดหัว ลองดูสิ หากความจำไม่ดีลองดูสิ หากเหนื่อยง่ายลองดูสิ มือและเท้าชาลองดูสิ
แต่อย่าประมาท เพราะเมื่อใช้แล้ว อาจพบว่าหลอดเลือดของคุณสะอาดขึ้นกว่าเดิม หลายคนอาจไม่เชื่อ แต่น้ำปลิงทางการแพทย์ที่เบากว่าวุ้นนี้มีประสิทธิภาพจริง หากครอบครัวของคุณมีคนที่รู้สึกเหนื่อย ชาหรือเวียนหัวปวดหัวเมื่อออกกำลังกายเล็กน้อย ความจำเสื่อม ผลิตภัณฑ์นี้อาจเป็นทางเลือกที่ดี มีฟอสฟาติดิลโคลีน 8 กรัมต่อ 100 กรัม มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เราบริโภคตามปกติ ราคาถูกและมีคุณค่าทางโภชนาการ หลายคนซื้อซ้ำหลายครั้ง สิ่งสำคัญคือ ทุกขวดมีรหัสป้องกันการปลอมเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ทำให้คุณและพ่อแม่ใช้ได้อย่างปลอดภัย
คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะ มันถูกพัฒนาขึ้นสำหรับคนที่มีไขมันในเลือดสูง และหลอดเลือดอุดตัน ผลลัพธ์ชัดเจน ลองแล้วจะเข้าใจเอง ขณะนี้ผู้ผลิตมีข้อเสนอพิเศษ ให้คุณได้รับ 2 ขวดใหญ่ในราคาถูก จะส่งจากโรงงานโดยตรงและส่งฟรีถึงบ้านคุณ อย่างไรก็ตามบางคนกังวลเกี่ยวกับการซื้อของปลอม โปรดซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้ เพราะสินค้าที่ซื้อจากช่องทางอื่นไม่ใช่ของแท้ อย่ารอช้าในขณะที่โรงงานยังมีสต็อก คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อทันที
ราคาได้ปรับแล้ว หากคุณไม่ซื้อตอนนี้ มันจะกลับไปเป็นราคาปกติ
ให้ฉันสอนวิธีง่ายๆ ในการแก้ไขปัญหาไขมันในเลือด วันละสองครั้ง ไม่ว่าคุณจะมีริ้วบนเล็บ ปัสสาวะสีเข้ม เจ็บหน้าอก มือและเท้าชา แขนขาอ่อนแรง นอนไม่หลับตอนกลางคืน หรือง่วงนอนตอนกลางวัน ลองดูสิ บางคนบอกว่าน้ำปลิงทางการแพทย์ที่เบากว่าวุ้นนี้แพงเกินไป แต่เราได้ลดราคาแล้ว สำหรับผู้ที่กังวลว่าจะซื้อสินค้าผิด ฉันได้วางลิงก์จัดส่งจากโรงงานไว้ด้านล่างของวิดีโอนี้ สินค้าที่ซื้อจากลิงก์ด้านล่าง จะถูกจัดส่งตรงจากคลังสินค้า ทุกขวดเป็นสินค้าของแท้จากโรงงานใหญ่ มีป้ายฝาสีน้ำเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใช้ง่ายวันละ 2 เม็ดเช้าเย็น ไม่ว่าคุณจะมีอาการเจ็บหน้าอกปวดหัว ปัสสาวะสีเข้มตาแห้งคัน มือและเท้าชาเป็นตะคริวบ่อย เหนื่อยง่ายหงุดหงิด วิตกกังวล เหนื่อยหรือมีกลิ่นปากลองดูสิ เพื่อนที่มีปัญหาไขมันในเลือด คุณโชคดีที่พบวิดีโอนี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม